มาเที่ยง
กูจะตัดหีมึงนี่แหละ
สวัสดีค่ะพี่หนูติดต่อจากสินเชื่อจ้ำมันนี่นะ
จากไหนนะฮะ
จากสินเชื่อจ้ำมันนี่ค่ะรบกวนเข้าชำระเที่ยงทันไหม
เตี้ยงมันนี่
ได้ค่ะยอดหนึ่งพันนะคะพี่
เบิ้งเบิ้งหอมแก้ม
เนเน คืออะไรคะหนึ่งพันอ่ะ
ในในแอปเลยค่ะพี่กู้ในแอปใช่ไหม
เฮ็ดหยัง
ใครกู้ตังค์ในแอปหนึ่งพันอ่ะ
ก็พี่ไง
อะไรวะ
ถ้าพี่ไม่กู้หนูจะโทรหาพี่ชื่อฉายันไหมนายฉายันทองด้วงไหม
อ๋อใช่ใช่
อ่า เนี่ยมีข้อมูลพี่ขึ้นอยู่เนี่ยแล้วก็เบอร์โทรพี่ด้วยเนี่ยหนูถึงติดต่อหาพี่ได้นะ
แล้ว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 เอาตังค์แล้วเอาตังค์ตรงไหนอ่ะเอาตังค์มาตังค์พันตรงไหนอ่ะคุณให้ตังค์พันผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตังค์เข้าบัญชีผมเหรอ
ยอดที่พี่ ใช่
เข้าเข้าตอนไหนอ่ะ
พี่เข้าเอ่อพี่ต้องเข้าไปกู้แอปสิเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง
เออ น้องจำไอ้นั่นได้ไหมที่มันด่ากับพี่อยู่อ่ะ
หนูหนูไม่รู้นะพี่ว่า
มันบอกว่าจะเอาข้อมูลพี่ไปขายแล้วก็จะเอาให้คนน่ะ
ใครด่าพี่
เอ่อโทรมาทวงหนี้อ่ะ
หนูหนูไม่รู้นะพี่
เออมันมันคุยกับผม
อันนี้นะพี่ได้รับตังค์ไหมล่ะ
คุยกับพี่เมื่อวานนี้นะ ฮะ
พี่ได้รับตังค์ไหมอ่ะพี่เข้าไปดูบัญชีพี่ก่อนเนี่ยตังค์เข้าเมื่อวัน
โอ้ย นี่น้อง
สิบเจ็ด
น้องน้องน้องฟังพี่ก่อนนะ ถ้าตังเข้าบัญชีพี่น่ะมันจะแจ้งเตือนมา เข้าใจไหม
หนูเนี่ยเช็คบัญชีพี่ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยใช่ไหม
เออ โอนโอนมาเยอะๆสิ
มึงพูดเฮี้ยอย่างนี้นะไอสัตว์ไอ้นรกไอ้ควายกูจะจับ
เอา เอาอีอีสัตว์มึงมาด่ากูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
ยัดแม่งเลย
ตัวลุ่มแล้วเฮา
ฮัลโหล
ไอสัตว์ไอ้นรกไม่มีปัญญาจ่ายแล้วมึงกู้ทำเหี้ยอะไรควยเอ้ย
เอาอีเหี้ยอีลูกหมา เอาแล้วมึงโอ้อีสัตว์เอ้ย
จับตัดจูงทิ้งเลยไอสัตว์
กูจะตัดหีมึงนี่แหละ
แกดีก็เต้นไปอยู่เขาด่ากันเลย
สินเชื่อจ้ำมันนี่ นะครับ เออมึงจ้ำยังไงของมึงวะเนี่ย ฮะมีด้วยเหรอสินเชื่อจ้ำมันนี่ ไอ้แก๊งมิจฉาชีพไอ้ตัวผู้ที่มันเคยทะเลาะกันกับผมท่านผู้ชมจำได้ไหมนะครับมันบอกว่าจะเอาข้อมูลผมนะไปขายให้พวกเอ่ออะไรนะพวกทวงหนี้นะครับมาจริงๆนะครับมาจริงๆพวกทวงหนี้นะครับเข้ามาในเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับแล้วก็บอกว่าผมเนี่ยกู้ตังค์มันพันหนึ่งนะครับอ่านะครับแล้วท่านผู้ชมถ้าฟังไม่ทันไปฟังช่วงสุดท้ายนะมันมีเพื่อนมันบอกว่ามันด่านะครับด่าอีโทรมาว่ามึงอ่ะโทรไปให้เขาด่าอยู่ได้สมน้ำหน้ามึงเนี่ยมึงโทรมาเมื่อไหร่มึงโดนด่าเมื่อนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊งทวงหนี้อะไรก็ตามแต่นะแอปพลิเคชันหลอกลวงหลอกคนทั้งประเทศจงจำไว้นะครับว่านะครับที่เราสุ่มเข้าไปเราอยากจะนำเสนอข่าวให้รู้นะครับว่าพวกที่เอาแอปของธนาคารนะครับไปทำเป็นโลโก้แล้วก็นะครับ หลอกคนเข้าไปกรอกข้อมูลนะครับท่านผู้ชมผมก็เข้าไปนะครับผมอยากรู้นะครับว่า พวกนี้มันจริงหรือไม่แต่ก่อนที่ผมจะเข้าไปนะครับผมโทรสอบถามธนาคารก่อนนะครับว่าธนาคารคุณมีนโยบายให้ประชาชนเข้าไปกู้เงินไหมดอกเบี้ยเท่านู้นเท่านี้นะครับธนาคารเขาแจ้งผมมานะครับว่าไม่มีนโยบายถ้าเห็นแบบนั้นเป็นแก๊งมิจฉาชีพแก๊งหลอกลวงนะครับจงจำไว้นะครับธนาคารนะครับแต่ละธนาคารจะมีเบอร์ call center ของธนาคารนะครับถ้าพวกนี้นะครับมันเป็นธนาคารจริงมันต้องให้เบอร์ธนาคารมานะครับไม่ใช่ว่ามันจะให้เราไป add ไลน์แล้วมันก็โทรมาแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับจะบอกให้นะครับ
ใหม่
มันจะขึ้นหน้าจอนะครับว่า อาจเป็นสแปมทุกรายนะครับที่ขึ้นแบบนั้นนะเตรียมตัวได้เลยนะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับถ้าคุณไม่อยากรับคุณก็ตัดสายไปนะครับผมเนี่ยอยากรับมันทุกสายผมอยากรู้ว่านะครับกลยุทธ์ของพวกมันนะครับมันจะหลอกผมได้หรือเปล่านะครับไม่ได้กินกูหรอกนะครับทั้งอีตัวผู้ตัวเมียนะทั้งแก๊งของพวกมึงเนี่ยมึงจำไว้นะครับกูอยากให้พวกมึงเนี่ยไปทำมาหาแดกวิธีอื่นอย่าใช้วิธีสกปรกถ้ากูไปกู้ตังมึงตังมันต้องได้เราต้องได้ตังจากเขาใช่ไหมต้องมีตังจากเขาเข้าบัญชีเรานะครับเอ่อถ้าเราไม่มี เงินเข้าในบัญชีฉะนั้นนะครับคุณอย่าไปกลัวนะครับอย่าไปกลัวเด็ดขาดว่าเอ้ยเนี่ยฉันโอนตังไปให้คุณเท่านู้นเท่านี้นะครับคุณอย่าไปหลงกลพวกมันนี้เด็ดขาดนะครับอย่าไปหลงกลมัน บางทีนะครับบางคนน่ะสับสนเงินเข้าบัญชีไม่รู้เงินอะไรนะครับถ้าเราทำแบบไม่รู้ตัวผิดกฎหมายนะครับสมมติไม่รู้ตัวสมมติไปเอาตังค์มันมาเนี่ยไม่รู้ตัวนะครับอ่าผมต้องมีการใช้ตังค์นะครับใช้ตังค์ตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าเรายังไม่ได้ใช้ตังค์ถือว่าเราไม่มีความผิดนะครับเดี๋ยวเจ้าของธนาคารเขาก็จะโทรมาหาเราเองนะครับว่านะครับมีการโอนเงินผิดนะครับจากธนาคารนั้นชื่อนั้นชื่อนี้โอนเข้ามาผิดนะครับเราถึงจะคืนตังค์ให้เขานะครับแต่นี่ไม่มีนะครับโอนมาสิโอนมาเยอะๆนะโอนมาเป็นแสนมีปัญญาโอนมาหรือเปล่าเออโอนมาเลยนะครับพวกมึงหลอกใครได้เยอะแยะขนาดไหนน่ะโอนมาเข้าบัญชีกูแล้วก็โทรมาหากูใหม่นะจ๊ะเออถ้ากูเห็นเงินเข้าน่ะกูเอาเลยนะมึงลองมาแจ้งความจับกูสิว่ามึงโอนตังมาเพราะอะไรนะครับมันเป็นเงินถ้ามันโอนมาเนี่ยเป็นเงินที่แบบมันหลอกเขาได้นะครับเออเราก็นะครับมันจะโอนมาหลอกเราบางคนมันหลอกนะครับท่านผู้ชมนะครับมันจะมาหลอกเราเออแต่นะครับ หลอกประชาชนคนอื่นได้แต่หลอกคนอย่างเราไม่ได้เพราะว่าเราเป็นสื่อนะครับเราจะเผยแพร่เรื่องนี้ตลอดไปนะครับจนกว่าพวกมันจะหากลยุทธ์ในวิธีการหลอกลวงคนใหม่เราก็จะหาข่าวหาอะไรมานี่แหละมาบอกประชาชนให้รับรู้รับฟังโดยทั่วกันนะครับฉะนั้นนะครับให้ระมัดระวังถ้าเห็นเบอร์นะครับขึ้นมาแบบ สแปมอาจเป็นสแปมนะครับท่านผู้ชมนะครับมันจะไม่เหมือนประชาชนคนทั่วไปหรอกเบอร์คนทั่วไปเนี่ยโทรมาที่เราเมมชื่อเมมอะไรใช่ไหมนะครับมันจะขึ้นมาปกติแต่ถ้าหน้าจอขึ้นคำว่าสแปมเมื่อไหร่เนี่ยใช่ทุกรายเลยนะครับอ่ามึงโทรมาอีกสินะครับโทรมาเยอะๆนะครับกูจะอัดเสียงมึงไว้แหละมึงอยากถูกด่าใช่ไหมกูก็ด่ามึงอ่ะเออเอาสินะครับถ้าเป็นธนาคารจริงๆบริษัทเงินกู้จริงๆนะครับเขามีวุฒิภาวะเขามีการศึกษาเขาไม่ปัญญาต่ำปัญญาควายกับอีเหมือนอีตัวที่มันโทรมาหรอกคนเขารู้นะครับมารยาทมันต้องมีนะครับอันนี้นะครับทวงตังไม่ได้มาด่ากูเฉยอีห่าเออ กูก็คนเหมือนกันกูก็ด่ามึงคืนไปที่นะครับเป็นไงล่ะโดนด่าไปโกรธนะครับมันไม่ใช่โทรมารอบเดียวนะโทรมารอบนึงพักนึงแล้วมันก็โทรมาอีกนะครับด้วยความที่มันโมโหนะครับมันโมโหที่มันถูกผมด่านะครับโทรมารอบสองมันก็มาด่าผมผมก็ด่าสวนไปเออมึงจะมาตัดจูหรือกูจะตัดหอยมึง <laughs> เล่นกับใครไม่เล่นนะไปบอกไอ้พวกแก๊งหัวหน้ามึงไว้ด้วยนะเอาวิธีใหม่มึงจะเอาบริษัทอะไรนะครับ สินเชื่ออะไรนะจิ้มจิ้ม เออสินเชื่อเงินจิ้มเหรอ จิ้มหอยมึงเหรอนะครับมีด้วยเหรอสินเชื่อเนี่ยเออเงินเงินจิ้มเออมีด้วยเหรอกูเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่กูไม่เคยเห็นนะสินเชื่อเงินจิ้ม <laughs> ฉะนั้นขอฝากเตือนประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่านะครับ อ่าพวกนี้นะครับมันจะแฝงตัวไปกับเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับแล้วก็จะหาข้อมูลจากเรานะครับแล้วก็มันจะขายทอดทอดทอดกันไปนะครับแล้วมันก็จะส่งต่อขายก็ช่างมึงสิกูไม่ได้ ได้ส่วนได้ส่วนเสียกับมึงนะแต่มึงโทรมาเมื่อไหร่นะกูบันทึกเสียงมึงกูก็วิจารณ์มึงไปให้ประชาชนทั้งประเทศนะครับเขารู้พฤติกรรมของพวกมึงนะครับไปเปลี่ยนยี่ห้อ เงินกู้ของมึงเปลี่ยนยี่ห้อใหม่ชื่อใหม่มันชื่อมันทุเรศมากเลย <laughs> สินเชื่อเงินจ้ำจ้ำพ่อจ้ำแม่มึง <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็น